เซตนี้จะทำให้คุณเข้าใจคำว่านุ่มหนึบที่แท้จริงเป็นยังไงครับ
สวัสดีครับวันนี้นะครับพามาพบงานติดตั้งตัว Isuzu Mu-X นะครับเป็นโฉมปัจจุบันคันนี้นะครับลูกค้าเป็นความสูงเดิมแต่อยากจัดทรงใหม่เป็น step load โหลดหน้าประมาณ หนึ่งจุดห้า ครับโหลดหลัง สอง นิ้ว แล้วก็ถามว่าให้เราแนะนำว่าจะใช้โช้คอะไรดีใส่อะไรบ้าง วันนี้นะครับก็เลยคุยกันเรื่องรายละเอียดการใช้งานความต้องการความชอบลักษณะการขับขี่นะครับสุดท้ายเบ็ดเสร็จจบมาครับเป็นชุดนี้ครับ สำหรับ Mu-X คันนี้นะครับวันนี้ก็จะมาจัด step load นะครับก็คือหน้าสองหลังหนึ่งจะเป็น Mu-X โฉมปัจจุบัน สิ่งที่เราจะใส่ให้ลูกค้าวันนี้นะครับ ก็จะมีนี่ครับ ตัวเด่นของเราเลยตัว Z-Link จาก S T B Power นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น ball joint นะครับ อันนี้จะเป็นหัว ball joint ครับ ตรงรุ่น Mu-X ครับ โช้คหน้านะครับ จะเป็นโช้ค Queen Series นะครับ จาก Profender ตัวนี้ปรับ สิบหก ครับ ปรับขา rebound นะครับ ปรับด้านบนหัวโช้คปรับได้ สิบหก ระดับ ด้านหลังนะครับ เป็น Piggyback นะครับ ปรับ แปด ปรับ แปด ปรับที่ตัวนี่ครับ ล่าง sub tank ตัวนี้เป็น step load นะครับ แล้วก็สปริง progressive นะครับ จาก Profender เหมือนกันเป็น step load progressive ยังไงดูฮะขดล่างมันจะมีความถี่ครับ แล้วขดบนนี่มีความห่าง คือในช่วงความเร็วต่ำนะครับ มันจะเป็นขดล่างที่ทำงานก่อน ไม่ใช่ขดล่างหรอกขดถี่เนี่ยมันทำงานก่อน แล้วจะเป็น พอเรื่องความเร็วสูงหรือกระแทกมากๆนะครับจะเป็นขดขดที่ห่างกว่า แน่นอนครับ ถ้าโหลดแล้วไม่เปลี่ยนปีกนกการตั้งศูนย์มีปัญหาแน่ ปีกนกครับ ปรับองศาโหลดของซันครับ พร้อมกับลูกหมากกันโคลงครับ หน้าหลังโหลดเช่นกัน หน้าและหลังโหลด ทั้งหมดนี้นะครับจะกลับเข้าไปอยู่ในนี่ครับ Isuzu Mu-X คันนี้ นี่จะเป็นความสูงเดิมนะครับ ก่อนที่จะเริ่มการติดตั้งนี่เป็นด้านหน้าครับ ก็ลูกค้าเปลี่ยนแม็กมาแล้วนะครับ เปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางมา ตอนนี้มาทำ step load เดี๋ยวจะหน้าลงอีกนิดนึงครับ ประมาณ หนึ่งจุดห้า นิ้ว ที่จะเป็นจะเป็นความสูงด้านหลังก่อนจะเริ่มการติดตั้งนะครับ ก็จะมีช่องว่างหน่อยมีระยะหน่อยอันนี้จะหลังจะลงมาประมาณสองนิ้วครับ มาถึงก็เริ่มครับ เอารถขึ้นหอยกันเลย สำหรับคันนี้นะครับ ลูกค้าอย่างที่บอกเป็นช่วงล่างเดิมๆนะครับ ความสูงเดิม standard ไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวเราพามาดูช่วงล่างกัน นะโช้คเดิมสปริงเดิม ทุกอย่างเดิมเลยครับ เปลี่ยนแค่ล้อยางมา นี่เป็นด้านหลังนะครับ ในส่วนของด้านหน้าครับ ก็เดิมโช้คเดิมสปริงเดิมปีกนกก็เดิมทุกอย่างเดิมครับ เพียงแค่ล้อยางมาครับ เพื่อให้ความสูงมันเป็นไปตามที่ต้องการครับ ก็จะมีการวัดก่อนที่จะติดตั้ง สำหรับรถที่โหลดนะครับ และเปลี่ยนลูกหมากกันโคลงของเดิมนะครับ ด้านหน้าถ้าโหลดลงมาจากเดิมมันจะยาวนะครับ เราจะสั้นโทษทีมันจะสั้น เราจะเปลี่ยนให้ยาวขึ้นเห็นไหมฮะระยะมันจะเพิ่มขึ้นจากของเดิม นี่สำหรับด้านหน้านะครับสำหรับสายโหลด กลับกันครับในส่วนด้านหลังถ้ามีการโหลดนะครับ ระยะของลูกหมากกันโคลงนะครับ มันจะสั้นลง เพราะว่าความสูงรถมันต่ำลงมา ซึ่งไอ้เรื่องพวกนี้นะครับบางทีคนทั่วไปคิดว่าให้โหลดมันต้องสั้นไม่ใช่นะครับ หลังถูกต้องครับว่าสั้น แต่หน้าต้องยาวขึ้นด้วยตำแหน่งการติดตั้งที่มันต่างกันหน้าหลังนะครับ โดยเราจะเริ่มกันที่ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าเดี๋ยวเราก็จะมีการเอ่อถอดตัวโช้คอัพออกนะครับถอดปีกนกออก แล้วก็ถอดลูกหมากกันโคลงออกครับ นี่คือสิ่งที่ต้องเปลี่ยนคือหนึ่งลูกหมากกันโคลงปีกนก แล้วก็โช้คอัพครับ ข้อดีของ Queen Series อย่างที่บอกครับ เราไม่ต้องมาถอดสปริงเก่านะครับ คือมันมาทั้งชุดเลยยกโช้คออก แล้วเอาตัวใหม่ใส่กลับเข้าได้เลย
เมื่อเรียบร้อยแล้วมันจะออกมาแบบนี้เลยครับ เห็นไหมฮะ ลงตัวสุดๆเลย สำหรับปีกนกปรับองศานะครับ ถ้าเราไม่เปลี่ยนมันจะทำให้เรากินยางด้านในครับ โดยปกติรุ่นนี้ก็แอบกินอยู่แล้วด้วย จะกินหนักกว่าเดิมอีกครับ สำหรับ Queen Series นะครับ ปรับความนุ่มแข็งอยู่ด้านบนหัวโช้คนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ โดยปกติการจะปรับความสูงต่ำของรถ เราจะปรับ strut ใช่ไหมครับ แต่ตัวนี้สามารถปรับถ้วยตรงนี้ครับ เพื่อลดระยะความสูงได้ครับ เสร็จจากด้านหน้านะครับ ก็มาด้านหลังกันต่อครับ มาเปลี่ยนสปริง
การทำงานของสปริง progressive นะครับ มันจะเป็นสองขดแยกกันบนล่างนะครับ ความถี่จะต่างกัน ในการที่เรามีการยุบตัวน้อยๆนะเห็นไหมฮะขดบนจะเริ่มขยับ แต่เมื่อไหร่เราขยับมากขึ้นนะฮะ มันจะส่งผลมาถึงขดล่าง แปลว่ามันเป็นการทำงานสองช่วงค่าความแข็งครับ ตอนนี้นะครับก็อยู่ในการตั้ง <laughs> ก็อยู่ในขั้นตอนนะครับ การติดตั้งโช้คสปริงเข้าไปนะครับตัวนี้เป็นสปริงโหลดนะครับ เป็น progressive แล้วก็เป็นโช้ค piggyback ครับ ปรับแปดจาก Profender แล้วก็จะมีการเปลี่ยนลูกหมากกันโคลงนะครับ จากซันเพื่อ ชดเชยนะครับ เมื่อเราเปลี่ยนความสูงรถใช่ไหมครับ ลูกหมากกันโคลงก็จะเอียงเยอะครับ เราก็ต้องเปลี่ยนตัวลูกหมากกันโคลงใหม่ให้มันได้ระยะของมันครับ
เมื่อติดตั้งโช้คสปริงเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาติดตั้งตัว Z-Link กันต่อครับสำหรับการจะกำหนดจุดนะครับ ว่าเราจะสร้างหมุดเชื่อมบริเวณไหนนะครับ เราต้องมีการวัดตัวล้อกันครับ โดยปกตินะครับล้อมันจะล้นด้านขวานะครับสำหรับรถที่โหลด เราก็มีการดึงเข้ามาครับ จากนั้นก็ดูระยะยุบนะครับ เพื่อไม่ให้ตัว Z-Link เรากระแทกกับตัวรถนะครับ จึงจะกำหนดตัวหมุดเชื่อมครับ และตัว Mu-X เองนะครับ จะมีการเจาะหนึ่งจุดคือบริเวณตรงนี้เลยครับไอ้รูนี้ เพื่อไม่ให้ขาตัวนี้ครับ มันขยับได้ ถ้ามันขยับได้นะครับ มันจะเกิดเสียงให้รู้สึกน่ารำคาญครับ จะเป็นการเจาะหนึ่งจุดเท่านั้นครับสำหรับตัว Mu-X โฉมปัจจุบัน แล้วก็เดี๋ยวจะมีการเปลี่ยนลูกหมากกันโคลงต่อครับ
เมื่อเรากำหนดจุดการติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เก็บรายละเอียดงานเชื่อมเรานะครับ พร้อมกับ ทำสีกันสนิมครับ เดี๋ยวออกมาหน้าตาประมาณนี้ แล้วใช่ไหมครับ ตอนนี้เราก็เป็นขั้นตอน เอาตัวแขน Z-Link นะครับ ประกอบเข้ากับตัวรถครับ ซึ่งคันนี้นะครับ ลูกค้าเลือกติดตั้งเป็นรุ่น One Choice สีดำนะครับ เพื่อความเนียนและกลมกลืนไปกับตัวรถเลยครับ เอาง่ายๆให้ดูเหมือนมาจากโรงงานเลย
เสร็จแล้วก็เหมือนเดิมครับ ตัดน็อตที่มันเกินออกมาออกครับ เพื่อไม่ให้โดนยางอะไหล่ เมื่อเรียบร้อยแล้ว สมบูรณ์แล้วหน้าตาจะออกมา ประมาณนี้เลยครับ เป็นไงครับ หล่อไหม
สรุปนะครับคันนี้ด้านหลังสิ่งที่ทำไปคือหนึ่งครับ Z-Link นะครับรุ่น ball joint สีดำแบบเชื่อมกับเคลือบเพลาครับโช้ค Profender ครับตัว piggyback ขับแปด ทั้งสองข้าง แล้วก็เป็นสปริงนะครับ Profender ตัวนี้เป็นตัว progressive นี่เต็ปสอง ห้า เค ตอนนี้ชัดกว่าอ่าสอง ห้า เค ครับ แล้วก็ลูกหมากกันโคลงนะครับ จากซันเห็นไหมครับ ด้านใน อ่า ทั้งสองข้างเช่นกัน คันนี้ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ปรับโช้คอยู่เบอร์สองครับทั้งสองข้าง เพราะว่าเรามีตัว Z-Link นะครับ ช่วยให้ระบบด้านหลังมันนิ่งนะครับ เราไม่จำเป็นต้องปรับแข็งตู้ครับ นี่คือช่วงล่างด้านหลังครับ คันนี้นะครับ ลูกค้าบอกว่าก่อนหน้านี้ที่เขาใช้งานอยู่มีอาการโยกโยนมากแล้วก็ย้วยมากครับ เวลายิ่งเดินทางไกลไปต่างจังหวัดนี้ครับ อาการยิ่งออกมากไหนๆทำแล้วครับ ก็อยากจะจัดทรงให้มันตรงกับความต้องการ แล้วก็เต็มประสิทธิภาพไปเลย ก็จะชุดโช้คกับตัว Z-Link เราเป็นตัว ball joint ไปครับ ก็คือน่าจะสุดแล้วนะ ถ้าสุดกว่านี้ก็คือต้องอัพโช้คแพงโคตรๆแล้วแหละ ใครใช้งานสเต็ปทั่วไปผมว่าแค่นี้พอเลย คันนี้นะครับลูกค้าใช้งานมายังไม่ถึง หนึ่งหมื่น กิโลครับ ช่วงล่างเดิมๆแล้วบอกว่าโอ้ไม่ไหวแล้วครับวันนี้เป็นการขับทดสอบนะครับ หลังจากติดตั้งชุด ที่ก่อนหน้านี้ไปแล้วนะครับ ว่าเป็นไงบ้าง สิ่งที่เจอนะครับ พวกรอยต่อเนี่ยฝาท่อต่างๆ ที่อยู่บนถนนนะครับ มันมันขึ้นตัวถังรถน้อยลง แต่ก็ได้ความนุ่มนวลด้วย คันนี้ด้านหน้าผมปรับไว้เบอร์แปดนะครับ ด้านหลังปรับที่เบอร์สองครับ โดยปกตินะครับ ถ้าเป็นรถทั่วไปปรับเบอร์สองขนาดนี้นะครับ ยบยามแน่นอน หรือว่าเวลาโค้งแรงๆนะครับ เอาไม่อยู่ แต่คันนี้ไม่เป็นครับ ได้ความนุ่มนวลมากขึ้น แต่ว่าควบคุมรถง่าย คือเข้าใกล้คำว่านิยามความนุ่มหนึบ ขึ้นไปอีกครับ นุ่มกับหนึบจริงๆมันไปด้วยกันไม่ได้หรอก แต่ว่ามันทำให้เข้าใกล้หากันได้มากขึ้นครับ Z-Link เป็นอุปกรณ์หนึ่งที่ทำให้ช่องว่างตรงนี้ลดลง ใครอยากได้ความนุ่ม แล้วก็ยังมีความหนึบอยู่ ผมว่า Z-Link ก็เป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์นะครับ ที่จะช่วยให้คุณเข้าใกล้คำว่านิยามนุ่มหนึบมากขึ้น เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคันนี้ต้องเรียกว่าจัดทรงจริงๆ จัดทรงยังไงเดี๋ยวมาดูกันครับ ที่บอกจัดทรงนะครับ คันนี้ลูกค้าที่เข้ามาเป็นทรงความสูง standard นะครับ วันนี้ ข้างหน้าลูกค้าบอกขอ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้า จริงๆเลยนะครับ คือวัดกันเป๊ะๆให้ได้ หนึ่งจุดห้า จากความสูงเดิมที่ลูกค้ามา ส่วนด้านหลังนะครับ ก็เป็นสปริงโหลดสองนิ้วครับ ซึ่งได้ระยะประมาณสองนิ้วพอดี ซึ่งเป็นทรงนี่ครับ เป็นไงฮะ ทรงนี้เลยกำลังสวยครับ ไม่ได้ต่ำไปจนตึงตัง แล้วก็ไม่ได้ดูโย่งไปจนดูแบบโคร่งๆ ใครชอบทรงนี้ครับ มาครับ เอส ที บี Power จัดให้
ถามลูกค้ากันดีกว่าติดตั้งแล้วเป็นไงบ้างลูกค้าบอกว่าขับดีกว่าเดิมเลยครับเหมือนได้รถคันใหม่อีกคันโดยคอสะพานไม่มีย้วยเลยครับเดี๋ยวรอไปต่างจังหวัดอีกที หลังจากไปต่างจังหวัดลูกค้ามาบอกครับนิ่งดีครับ โยนเข้าโยนออกไม่มีฉลับเลยครับยกซ้ายโยกขวานี่ไม่มีเอียงเลยเข้าโค้งมั่นใจมากเดี๋ยวจะเอาทำอีกคัน นี่เลยครับสำหรับคันนี้ Mu-X จัดสเต็ปโหลดนะครับ หนึ่งจุดห้า หน้า หนึ่งจุดห้า หลัง สอง ครับ พร้อมโช้ค Profender ครบชุดและ Z-Link รุ่น ball joint ครับ สำหรับใครนะครับที่สนใจเซตนี้หรือสนใจเซตอื่นๆรถรุ่นอื่นๆ สามารถสอบถามทางร้านเข้ามาได้เลยครับ เดี๋ยวทางร้านจะแนะนำให้ให้ตรงกับการใช้งานตรงกับความต้องการให้ได้มากที่สุดแน่นอนครับ สำหรับใครที่มองว่าเฮ้ยเซตนี้น่าจะตอบโจทย์ น่าจะครอบคลุมสิ่งที่เขาต้องการแล้วได้ทรงสวยได้สมรรถนะดีเซตนี้ราคาตามนี้เลยครับ ใครสนใจนะครับ ทักเราได้ทุกช่องทางเลยครับ